สวัสดีครับ พบกับผมรอง Official นะครับ วันนี้เราจะมาเสนอผู้เล่นที่ควรมีในทีมนะครับ rank top ๆนะครับจะมีผู้เล่น 2 คนนี้อยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวใดหรือว่าตัวหนึ่งนะครับ หรือว่าเรามี 2 ตัวไว้ก็คือมันจะโกงมากเลยครับ เป็นผู้เล่นตำแหน่งLW กับ RW นะครับ ก็คือ Mbappe กับ Messi นะครับ เป็นตัวแบก 2 ตัวนะครับ ผู้เล่น 2 ตัวนี้นะครับมา 2 ร่างนะครับ ก็คือตัวหนึ่งจะมี 2 ร่างนะครับ ก็ ผมร่างที่ผมแนะนำครับ ก็จะเป็นร่างไอ้ที่กอดอกกับร่างที่รูปถ้วยฟุตบอลโลกนะครับ เพราะว่าจากที่จับนะครับ ผมว่า2ร่างเนี้ยเข้ามือสุดนะครับอันนี้ก็คือแล้วแต่ความชอบใคร นะครับ แต่ว่าผมจากการที่ผมลองเล่นนะครับ ผมคิดว่าเอ็มบัปเป้ร่างกอดอก ถ้าดีใจจะโหดกว่าอีกร่างหนึ่งนะครับ ส่วนเมสซี่ผมชอบร่างนี้ผมไม่ค่อยชอบร่างจูบถ้วยฟุตบอลโลกครับ แต่คือความรู้สึกเราไงที่เราลองเล่นทั้งคู่แล้วเราโอเคนะครับ แล้ว ผมเลยเลือก 2 ตัวนี้ก็คือร่างนี้กับร่างนี้นะครับ มาเพื่อที่จะมารีวิวนะครับ ก็คือ เอ็มบัปเป้ ร่างกอดอกกับเมสซี่ร่างรูปถ้วยฟุตบอลโลกนะครับ ผมคิดว่าผมลองเล่นแล้วเข้ามือไง คนอื่นอาจจะเล่นตัวอีกตัวหนึ่งเข้ามือก็ไม่ว่ากันนะครับ แต่ว่าควรมีในทีมนะครับ 2 ตัวเนี้ยบอกเลยว่าโกงมากนะครับ โอเคนะครับ ผมจะมาสรุปเมสซี่อย่างนี้นะครับ เมสซี่นะครับ จบสกอร์ผมให้ 10 นะครับ ปั่นโค้งผมให้ 10 นะครับ ยิงไกลผมให้ 10 นะครับ โหม่งผมให้ 9 นะครับ ฟรีคิกผมให้ S บวกนะครับ แล้วก็จุดโทษผมให้ S บวกนะครับ เมสซี่นะครับ เป็นตัวที่ยิงจุดโทษกับฟรีคิกดีมากๆนะครับ แล้วฟรีคิกก็ยิงคมด้วยนะครับ ส่วนจบสกอร์ผมให้ 10 จบสกอร์คมอยู่แล้วครับ ปั่นโค้งก็คมนะครับ ยิงไกลก็คมครับ แต่โหม่งผมให้ 9 คือแกตัวเล็กนะครับ แต่แกโหม่งได้ เป็นตัวที่เป็นตัวเล็กแต่โหม่งดีนะครับ เติมมาโหม่งบ่อยๆก็มีนะครับ ต่อไปนะครับ ความไวผมให้ 10 นะครับ สปีดต้นผมก็ให้ 10 นะครับ แต่ความแข็งแกร่งผมให้ 8 นะครับ ความคล่องตัวผมก็ให้ 10 นะครับ ใช้สกิลผมให้ 9.5 นะครับ เมสซี่นะครับ เป็นตัวที่มีความไว แล้วก็มีสปีดต้นที่ดีนะครับ ส่วนความแข็งแกร่งผมให้ 8 เพราะว่าแกเป็นตัวเล็กนะครับ ส่วนใหญ่เขาจะรับมือกับแกก็คือเขาจะใช้กองหลังชนแก แกก็เสียหลักแล้วนะครับ ความคล่องตัวก็คือผมให้ 10 นะครับ ข้อดีก็คือเนี่ยแกมีความไวมีความคล่องตัวนะแกลึงไปเรื่อยๆได้แต่ถึงแม้ไม่มีความแข็งแกร่งแกก็ยังใช้สกิลหลบไปได้นะครับ จะมาสรุปเอ็มบัปเป้นะครับเอ็มบัปเป้นะครับจบสกอร์นะครับผมให้ 10 นะครับ ปั่นโค้งผมให้ 9 นะครับ ยิงไกลผมให้ 10 นะครับโหม่งผมให้ 9.5 นะครับฟรีคิกอยู่ในระดับ A นะครับ จุดโทษผมให้ S บวกนะครับ ก็คือจุดโทษนะครับยิงคมอยู่แล้วอยู่ที่เราลากมือส่วนฟรีคิกนะครับ ก็ยิงได้ครับแต่ว่าไม่แนะนำนะครับ เอาเป็นตัวอื่นยิงดีกว่านะครับ โหม่งเป็นตัวที่โหม่งดีนะครับ เติมมาโหม่งบ่อยนะครับ จบสกอร์ก็จบสกอร์ดีนะครับ แต่ว่าปั่นโค้งอ่ะแกปั่นตรงกรอบ แต่แกไม่ได้ปั่นโค้งแบบครึ่งแบบเสียบเสาเสียบสามเหลี่ยมนะครับ แต่ปั่นตรงกรอบนะครับ ยิงไกลเป็นตัวที่ยิงไกลดีมากครับ ยิงไกลและยิงแรงมากนะครับ ต่อไปนะครับความไวนะครับผมให้ 10 นะครับ สปีดต้นผมให้ 9.5 นะครับความแข็งแกร่งผมให้ 10 นะครับความคล่องตัวผมให้ 9.5 ใช้สกิลผมให้ 9.5 ครับตัวนี้เน้นไปทางใช้พละกำลังมากกว่านะครับเอ็มบัปเป้นะครับไม่เหมือนเมสซี่นะครับเมสซี่จะใช้แบบความพลิ้วนะครับส่วนเอ็มบัปเป้จะใช้พละกำลังและความเร็วนะครับเบียดแล้วก็ใช้สกิลในการหลบหลีกคู่ต่อสู้เข้าไปแล้วก็สามารถจบสกอร์ได้นะครับตัวเอ็มบัปเป้เป็นตัวหนึ่งที่ผมกลัวที่สุดอะผมไม่ว่าผมจะเอากองหลังตัวไหนไปยืนเขาก็แบบ กำจัดกองหลังผมได้หมดเลยผมสู้ไม่ได้เลยผมกลัวมากเอ็มบัปเป้นะครับถ้าแนะนำนะครับระหว่างเอ็มบัปเป้กับเมสซี่นะครับผมแนะนำให้เล่นเอ็มบัปเป้นะครับ ให้เลือกได้1ตัวเนี่ยให้เลือกเอ็มบัปเป้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาลองเล่นเขาดูกันนะครับ โอเคครับ ผมซื้อมานะครับก็เอ็มบัปเป้เมสซี่นะครับตั้งแต่ผม เล่น rank มานะครับคือถ้าทีมไหนมีเอ็มบัปเป้เมสซี่ก็คือเราเหนื่อยอะรู้สึกว่าเหนื่อยเห็นไหมทีมเขาตรงข้ามทีมเนี้ยเขายังมีเอ็มบัปเป้ไว้ตรงหนึ่งตัวเลย เพราะว่า เอ็มบัปเป้เนี่ยถ้ามีไว้ในทีมมันอุ่นใจมันโกงนะครับแบบผมพูดตรงๆว่าโกงไม่ได้โกหกนะครับแต่เมสซี่อ่ะคือหนึ่งที่เขาไม่เก่งเหมือนเอ็มบัปเป้อ่ะไม่ใช่ว่าเขาไม่เก่งนะครับแต่ว่าสรีระแกไม่ได้เหมือนเอ็มบัปเป้ครับ ผมก็เลยแบบแนะนำให้เอาเอ็มบัปเป้ดีกว่าสรีระอะไรโอเคกว่านะครับในเกมนะครับไม่ใช่ชีวิตจริงนะ อ่ะจังหวะนี้ จุดโทษนะครับ มาดูเอ็มบัปเป้ยิงนะครับ วาดมือนะครับเสียบเสาลูกนี้เรียบร้อยครับยังไงก็เข้า ถ้าเราไม่วาดมือออกยังไงก็วาดมือให้มันตรงกรอบไว้วาดให้มัน ลูกเรียบนะครับอย่ายิงลูกอย่าวาดลูกโด่งนะครับลูกโด่งมีโอกาสเปอร์เซ็นต์ที่โกเขาจะเซฟได้นะครับเนี่ยเรียบร้อยขวามือ โอเคครับนำแล้ว 1-0 นะครับจากเอ็มบัปเป้นะครับ ชาบี้นะครับให้มา จอห์นนี่อาบาติดกวาดิโอฮาคิมี่เมสซี่ให้ด็อกบา ลากจี้ขึ้นไปนะครับด็อกบาใช้สกิลหลบมาด็อกบาไหลให้เมสซี่ติดจอห์นนี่อาบาชาบี้ให้มาเอ็มบัปเป้ ให้มาโรนัลโดให้มา โฟเดนให้มา ติดมาฝั่งซ้ายสุดโยนมา มงสกัดได้โมดิตให้มาจูดให้เอ็มบัปเป้ให้ด็อกบาติดชาบีลองโซ โรนัลโดให้มาฉีกมาเอ็มบัปเป้เราติดฮาคิมี่นะครับ เมสซี่นะครับให้มา จูดให้เมสซี่นะครับลูกนี้เมสซี่หลุดมาปุ๊บใช้สกิลหลบติดฟาวนะครับ ลูกนี้เดี๋ยวเรามาลองยิงฟรีคิกกัน ผมลืมตั้งเมสซี่ไว้ดิ ไม่เป็นไรเอาจูดยิงก็ได้ <laughs> เกือบเสียบสามเหลี่ยม นิดเดียว เมสซี่นะครับเปิดมุมมา เอ็มบัปเป้โอ้โหวอลเล่โอ้โหสัญชาตญาณ นักฆ่านักยิงนะครับสัญชาตญาณนักยิงนะครับลูกเมื่อกี้นี้ กับตัววอลเล่นะครับ เนี่ยผมบอกแล้วมันโกงไอ้ตัวเนี้ยดู โอ้โหใครก็คิดว่าใครอาจจะคิดว่าเข้าไหมลูกเมื่อกี้แต่ ยิงยากนะครับลูกเนี้ยแบบตัวในเกมน้อยนะที่ยิงได้บอกเลย โอ้โหโคตรคม เกมมาครับเขาเริ่มเกมมาให้เอ็มบัปเป้ให้มาชาบีชามีให้โรนัลโดอาร์ไนโออาร์ไนยิงติดเซฟมาร์ติเนสครับ โอเคครับเขาได้ลูกเตะมุมนะครับ จังหวะนี้เขาจะเตะมุมมาแล้วครับ เขาโยนมาจูดเคลียร์ได้มาซินวาเคลียร์ ด็อกบาเบียดอยู่กับโฟเดนโฟเดนแย่งด็อกบามาได้ไหลมาโรนโดใช้สกิลหลบมายิงติดมาร์ติเนสนะครับ2เซฟแล้วนะครับเกมนี้ โอ้โหมาร์ติเนสองลงนะครับ โยนมา เนี่ยแย่งหม่งได้เอ็มบัปเป้จ่ายติด เอ็มบัปเป้ให้โคโคไหลมาให้ด็อกบา ด็อกบายังไงด็อกบาวนวนเห็นแล้วให้จูด จูดหลุดแล้วจูดกระชากมาจูดกระชากมาเห็นเมสซี่ชี้แล้ว จูดทำไง จูดหลบหนึ่งให้เมสซี่แล้วเรียบร้อยครับเมสซี่ลูกนี้โล่งๆครับ เลี้ยงลายครับไม่ให้ล้ำหน้าแล้วก็ยิงเข้าไปนะครับ สวยงามครับลูกนี้เมสซี่โอ้โห ชู นิ้วให้พระเจ้านะครับ ดูเรียบร้อยโล่งๆเลี้ยงลายไม่ให้ล้ำหน้าสวยนะครับจังหวะนี้ มาดูนะครับจบครึ่งแรกด้วยสกอร์ 3-0 นะครับอ่ะจังหวะนี้ยังได้อยู่ยังทดเวลายังได้อยู่เมสซี่ใช้สกิลหลบมา เมสซี่ยังหลบได้อยู่เมสซี่ไหลดอกบาเรียบร้อยยิง1แอสซิสต์1เมสซี่จบด้วยดอกบานะครับโอ้โห สวยงามครับลูกนี้ดอกบา โอ้โหดูครับเมสซี่ใช้สกิลหลบมาปุ๊บเบียดอยู่ดอกบายิงด้วยขวา คมกริบ เมสซี่เห็นไหมเมสซี่อ่ะไม่แข็งแต่มีความพิ้วสังเกตไหมเมื่อกี้เนี่ยคือแบบเหมือนจะล้มแล้วนะโดนเขาดึงจะล้มอยู่แล้วแต่ใช้พอเราใช้สกิลปุ๊บมันก็จะหลุด เนี่ยเมสซี่ข้อดีของเมสซี่อย่างนี้แต่เอ็มบัปเป้นี่เขาแข็งเลยเบียดได้เลยแต่เมสซี่น่าจะเสียความเร็วเห็นไหมนั่นแหละผมเลยให้ความแข็งแกร่งเขาแค่8ครับ มาดูลูกนี้สโตน แล้วเขายิงไกลมาติดมาร์ติเนสอีกแล้ว3เซฟไปแล้ววันนี้มาดูกันครับครึ่งหลังจะมีสกอร์เพิ่มหรือเปล่านะครับ จังหวะนี้โยนมา โอ้โหมงซินวาเบียดมงได้สวยครับลูกนี้เขามงออกไปเองนะครับมาร์ติเนสเตะลูกได้เตะลูกตั้งเตะมานะครับ ให้มาจูด เมสซี่ให้มาฮาคิมี่ฮาคิมี่ไปเรื่อยๆนะครับฮาคิมี่ ฮาคิมี่ลากมาฮาคิมี่ ฮาคิมี่นะครับยังดังได้อยู่ด็อกบา ด็อกบาให้เอ็มบัปเป้โอเอ็มบัปเป้วืดครับเมื่อกี้นี้จับบอลไม่ถูกนะครับ เนี่ยครับเห็นเมื่อกี้ไหมครับว่าวิธีที่จะแย่จะอะไรจะสกัด เอ็มบัปเป้ของเขาเห็นไหม ใช้ ฮาคิมี่ครับเอาฮาคิมี่มายืน RB เป็นวิธีเดียวเพราะตอนนี้ฮาคิมี่เป็น RB ที่ดูดีที่สุดละในเกมเอาฮาคิมี่มายืนกันเอ็มบัปเป้ได้ครับ จังหวะนี้ยังไง กัวดิโอ มาร์ติเนสนะครับให้มาโค โคไหลมา เอ็มบัปเป้พลิก ฟาวหรือเปล่าจานเขาเปลี่ยนตัวนะครับ โคทุ่มมานะครับมา โมดิตให้มาจูดจูดให้มาด็อกบาด็อกบา ติดโมดิตโมดิตให้มาเอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้จี้เข้ามาเอ็มบัปเป้จี้เข้ามาใช้สกิลหลบติด ใช้ไวไปหน่อยน่าจะรอเขาวิ่งเข้ามาก่อนเมื่อกี้นี้ ผิดเลยเขารอชาร์จพอดี โคให้มาเอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้ใช้กิลหลบยกมา จะ ติดลูดิเกอร์นะครับจะจบสกอร์แล้วเมื่อกี้จะทำแฮตทริกสักหน่อย มาถึง เดปายยกมาโอ้โหสวยบอลยาวนิดเดียวเอ็มบัปเป้เขาเกือบทันนะครับ ฮาคิมี่ทุ่มมาให้เมสซี่เมสซี่คืนให้จูดจูดให้ด็อกบาด็อกบาให้เมสซี่ทดเวลาแล้วครับ90เมสซี่เลี้ยงเข้าไปติดแต่ก็ยังไปได้อยู่โดนเคลียร์มาชาบี้ไหลมา เดปายให้มาเอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้เขา โยนหมดเวลาครับ แล้วก็จบไปในสกอร์ 4-0 นะครับโอ้โหสวยงามมากครับเนี่ยถ้าใคร ชอบก็ ลองไปหาเล่นกันดูนะครับ เอ็มบัปเป้กับเมสซี่ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ